ธุรกิจเดินรถทัวร์ของไทยต้องบอกว่าที่ผ่านมาก็พัฒนาดีขึ้นไปมาก และตอนนี้ก็มีการปรับปรุงเพิ่มเติมเพื่อจะเตรียมพร้อมสำหรับ AEC เช่นกัน ติดตามได้จากรายงานนี้เลยครับ
เส้นทางคมนาคมในภูมิภาคอาเซียนนะคะจะทวีความสำคัญมากยิ่งขึ้นค่ะไม่ใช่เพียงแค่เส้นทางทางอากาศเท่านั้นทางบกก็น่าสนใจไม่แพ้กันวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับบริษัทเดินรถแห่งหนึ่งค่ะตามมาคุยด้วยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณเครือวัลย์
สวัสดีค่ะ
ค่ะต้องเรียนถามก่อนเลยค่ะว่านครชัยแอร์ในฐานะบริษัทชั้นนำในการเดินรถมีการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนยังไงบ้างคะ
ค่ะเอ่อเราก็ดีใจที่มีการเปิดเสรีอาเซียนนะคะ ค่ะนครชัยแอร์ก็ได้เตรียมเรื่องนี้มาได้สักพักหนึ่งแล้ว เราก็เตรียมทั้งในส่วนของเงินทุนที่จะไปลงทุน ในส่วนของตัวรถ ในส่วนของบุคลากร แล้วก็การศึกษากฎหมายในการเดินรถระหว่างประเทศ และแม้กระทั่งการเดินรถภายในประเทศของเพื่อนบ้านที่เราจะเข้าไปทำธุรกิจด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ตอนนี้เขา เป็นในลักษณะการบางประเทศเป็นลักษณะการร่วมทุน แต่บางประเทศก็ยังไม่ได้อนุญาตให้กับต่างชาติเข้าไปดำเนินธุรกิจประเภทนี้
ค่ะ
นะคะ แต่ ความผ่อนคลายน่าจะมีมากขึ้นหลังจากปี ห้าแปด ไปแล้ว
ค่ะแสดงว่าเราเห็นโอกาส
นะ ใช่ค่ะ
ค่ะประเทศไหนบ้างคะที่ทางนครชัยได้มีการเล็งเอาไว้หรือว่าต้องการที่จะก้าวเข้าไปเป็นประเทศแรกๆค่ะ
ค่ะ ในประเทศแรกน่าจะเป็นประเทศกัมพูชา ลาว แล้วก็ของทางพม่า
ค่ะเป็นเพราะว่าเราเห็นศักยภาพของประเทศเหล่านี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ ประเทศเหล่านี้มีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจค่อนข้างจะรวดเร็วนะคะ แล้วก็มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานภายในประเทศด้วย
ค่ะแต่ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้มีการเริ่มเข้าไปเดินรถในต่างประเทศแต่เราได้เห็นการเจริญเติบโตของการเดินทางระหว่างการค้าชายแดนกันบ้างแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ในช่วงระยะหลังๆมาเนี่ยการค้าใน การเดินทางระหว่างประเทศเริ่มเข้ามาทางด้านชายแดนมากขึ้น
ค่ะ
การใช้รถโดยสารก็มากขึ้นด้วย นครชัยแอร์เองก็มีรถที่วิ่งไปถึงชายแดนอยู่หลายจังหวัด ทั้งจังหวัดเชียงราย อุบลราชธานี อุดรธานี และก็หนองคาย
ค่ะตรงนี้เองใช่ไหมคะที่เป็นตัวที่เร่งรัดให้เราต้องมีการพัฒนาในเรื่องของรูปแบบของรถให้มีความสะดวกสบายแล้วก็สามารถเดินทางไกลมากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีจอทีวีทุกที่นั่ง แต่เป็นจอขนาด เจ็ด นิ้ว
ค่ะ
ค่ะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกในรถมากมาย มีอาหารเครื่องดื่มบริการ มีห้องน้ำสะอาดอยู่บนรถด้วย
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะอยากจะให้คุณเครือวัลย์นะคะในฐานะนักธุรกิจมองไปข้างหน้านิดนึงค่ะว่าถ้าเกิดเราจะก้าวสู่ AEC การที่เราจะไปต่อสู้กับคู่แข่งเราต้องมีเคล็ดลับอย่างไรบ้างคะ
นครชัยแอร์เองเน้นการทำงานที่มีมาตรฐานที่ดี ในด้านของการดูแลทีมงาน เราจะดูแลทีมงานที่ดีมาก แล้วในด้านการดูแลลูกค้าเราจะให้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้า เท่าที่เราจะสามารถจัดหาให้ได้ ในขณะเดียวกันเราก็ต้องดูแลสิ่ง สังคมและสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ เราไปอยู่ที่ไหนเราต้องทำความเจริญให้กับที่นั่นให้กับท้องถิ่น